อาอย่ามาก๊อปแคส
เป็นไงคะเรื่องล่าสุด
อา
ปะทะรุ่นใหญ่กรุบ
ค่ะ ใช่ค่ะก็กินนะคะเล่นเป็นสีน้ำนะคะในเรื่องทายาทหมายเลข1ค่ะก็ในเรื่องก็จะมีพี่นกสินใจมีพี่แหม่มแคทริยามีพี่แท่งนะคะศักดิ์สิทธิ์แท่งทองแล้วก็มีพี่อาร์มมีพี่ดูก็เป็นรุ่นใหญ่หมดเลยก็ดีใจมากๆที่มีโอกาสได้มาร่วมงานกับรุ่นใหญ่มากความสามารถค่ะ
เรียกว่าเราแอบร้ายหรือเปล่าดูจากสี
ไม่นะเป็นคนดี
ใช่หรอ
<laughs> ก็มีความร้ายลึก มีความเหมือนแบบว่าเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังหลายๆอย่างเลยค่ะก็ตอนนี้คือเหมือนเราเป็นผู้ที่คุมบางเหียนบางอย่างอยู่ข้างหลังอะไรเงี้ยแต่ว่ายังไม่เปิดเผยต้องไปดูในละครมันจะแบบแซ่บมากๆมันมีหลายอย่างมากๆอะไร เงี้ย
Last Boss หรือเปล่า
ก็ประมาณนั้นแต่เป็นในเชิงที่แบบว่า แอบเก็บอยู่ข้างในจนกว่ามันจะแบบโป๊ะออกมาอะไรเงี้ยค่ะ
ออกมา
ใช่คือมันจะมีเหมือนปมความแค้นด้วยว่าทำไมเราถึงเลือกที่จะทำแบบนี้อะไรเงี้ยไม่ได้แบบอยู่ๆก็อยากจะครอบครองทุกอย่างเป็นของตัวเองทายาทหมายเลขหนึ่งอะไรเงี้ยเราก็ทำเลยไม่ใช่จริงๆเรามีเหตุและผลมันจะมีความคล้ายกับซีรีส์เกาหลีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบ Sky Castle อะไรอย่างเงี้ย feel ครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีปัญหากันเองในครอบครัวเราก็เข้าไปแทรกแซงเลยแล้วก็ทวงสิทธิ์ของเราคืนมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำไมอ่านบทแล้วตัดสินใจถึงได้รับเรื่องนี้
หนึ่งคือเพราะว่ากินอยากทำงานกับพี่สันอีกรอบหนึ่งแล้วก็พี่เกดคนเขียนบทด้วยแล้วก็รู้ว่าเป็นช่องวันเนี่ยซึ่งช่องวันก็ให้โอกาสที่ดีกับกรีนมาตลอดแล้วกรีนก็รู้สึกว่าเอ้ยเรื่องเนี้ยกรีนได้มีโอกาสพลิกบทบาทได้เล่นอะไรที่มันท้าทายมากขึ้นที่ไม่ใช่แค่ในรูปแบบของความเป็นนางเอกอย่างเดียว แต่คำว่า lead of the role ที่ไม่ใช่จำเป็นต้องเป็นนางเอกอะค่ะมันก็สามารถเป็นได้เหมือนกันซึ่งกรีนรู้สึกว่าเออกรีนอยากลองอะไรแบบนี้บ้างกระโดดเข้าไปลองอะไรแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ที่สำคัญคือเราได้เล่นกับ จริงๆเราจะเป็นคู่ที่เหมือนคู่กับพี่นกสินใจอะค่ะในเรื่องของปัญหาที่จะเกิดขึ้นก็เลยแบบเอ้ยมันถ้าเราได้เล่นกับเขาเนี่ยเราจะได้บทเรียนได้อะไรเกี่ยวกับการแสดงเยอะมากแน่ๆเลยค่ะมันก็เป็นสิ่งที่กินรักเนาะกินก็เลยแบบมันมีโอกาสนี้เข้ามาก็เลยรับเลย
ยังไหมคะเจอพี่นกเพราะว่าพี่นกก็น่าจะดูแบบ
วันแรกๆ
รุ่นใหญ่แล้วก็ดุนิดนึง
ก็เกรงเหมือนกันค่ะก็วันที่ถ่าย teaser กินเหยียบกระโปรงเขาเละมากเหยียบหลายรอบมากเพราะมันต้องถ่าย teaser อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พี่นกก็น่ารักอะไรเงี้ยก็จะเห็นถึงความละเอียดของพี่นกในการแบบการแสดงซึ่งอุ้ยชอบมากทำไมแบบเล่นเก่งเล่นแบบทำการบ้านมาดีมันทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องพัฒนาตัวเองด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วก็เจอพี่นกแล้วยังต้องเจออีกหลายๆท่านเลยเรียกได้ว่าเป็นหลายท่านที่ได้เจอกันครั้งแรกด้วย
ใช่ค่ะใช่ เจอครั้งแรกหมดเลยค่ะมีแค่ตีแหละที่เคยเล่นด้วยกันที่เหลืออย่างน้องที่ต้องเล่นเป็นเล่นคู่กับกรีนเนี่ยน้องชื่อน้องทีมเนาะชื่อเดินทับเงี้ยค่ะ ก็เพิ่งเจอกันครั้งแรกอย่างวันแรกที่ถ่าย teaser ไปที่เราเห็นในจอนะคะก็ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนแต่ก็แบบถ่ายซีนแรกก็คือแบบ ได้กันเลยอะอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทันทีอะไรเงี้ยแต่ว่าน้องก็มีความเป็น professional เป็นแบบนักแสดงมืออาชีพเงี้ยค่ะทำให้เราก็สนิทกันเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ละครยังไม่ได้เปิดกล้องมีแค่ถ่าย teaser แล้วก็มีทรีทเมนต์มาอะไรเงี้ยค่ะคิดว่าเรื่องนี้น่าจะออกมาแซ่บแล้วคนน่าจะชอบ
เก็บไหมคะบทแรกที่เจอน้องก็คือมันเป็น love scene เลยอะ
เป็น love scene เลยมันเป็นช่วงแบบ ต้นเรื่องเลยที่แบบว่าเราอยากจะเข้าไปหาข้อมูลของฝั่งศัตรูอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยทำเป็นเหมือนแบบ
ใช้ผู้ชายเป็นสะพาน
ใช้มารยาหญิงแต่จริงๆแล้วเราก็ชอบเขาแหละแต่ว่าจริงๆแล้วเรามีเหมือนเจตนาแฝง ก็อยากไปหาข้อมูลตรงนั้นด้วยเพื่อจะได้แบบเราจะได้ชนะทางฝั่งตระกูลนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไปทำการบ้านมาหนักไหมสำหรับเรื่องนี้
ก็เห็นแล้วว่าน่าจะหนักค่ะแล้วก็เรื่องราวคือเหมือนเราเป็นตัวแปรสำคัญที่อยู่เบื้องหลังอะไรเงี้ยหลายๆอย่างเราสั่งคนนู้นคนนู้นคนนั้นคนนี้ให้ทำถึงขั้นแบบอาจจะไปฆ่าคนได้อย่างเงี้ยแปลว่ามันต้องดูเลยว่าเราอะมีแรงจูงใจอะไรทำให้เราไปถึงขั้นนั้นได้มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่คนคนหนึ่งจากแบบเป็นลูกเมียน้อยแล้วก็มีปมความแค้นแล้วจะไปถึงขั้นฆ่าคนได้เพราะฉะนั้นมันต้องทำการบ้านค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ต้องแบบ เหมือนต่อปากต่อคำกับพี่นกในช่วงหลังเนาะช่วงแรกอาจจะเป็นเหมือนแบบเป็นผู้หญิงเรียบร้อยอยู่ข้างๆใช่มันจะมีช่วงเหมือนเก็บงำเก็บจนถึงวันที่แบบว่า
ช่วงเฟซ
เจอแน่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกได้ว่าระเบิดอารมณ์เลยไหมคะซีนสุดท้าย
กินคิดว่าน่าจะมีแบบนั้นด้วยค่ะแล้วก็อาจจะมีแต่ว่ากินรู้สึกว่าสิ่งที่กินจะตีความแล้วกินคงจะไม่เล่นแบบวีดวีดวีดโวยวายอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเราต้องฉลาดในการที่เราแสดงเป็นบทแบบเนี้ยฉลาดที่เราจะแบบทุกคนจะพูดเป็นตัวร้ายเนาะแต่เราสามารถเป็นตัวร้ายที่ทำให้คนรักได้นั่นคือการบ้านของกินว่าทำยังไงที่เหมือนโจ๊กเกอร์ค่ะทำยังไงให้เป็นตัวร้ายที่คนรักแล้วก็เชียร์เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนั้น
คนดูจะเตรียมทุเรียนอะไรไว้ไหมคะคิดว่า
อาจจะไม่เท่ากับรำนำก็ได้ค่ะอาจจะมากกว่าทุเรียนอาจจะเป็นทั้งไร่เลยก็ได้ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ต้องลองติดตามค่ะลองติดตามดูค่ะ
ตอนนี้ถ่ายไปได้เยอะยัง
ยังไม่เปิดกล้องเลยค่ะมีแค่เวิร์กช็อปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ มีถ่าย teaser แค่นั้นเองค่ะใช่
ก็ต้องรอดูว่าจะแซ่บแค่ไหน
ต้องรอดูว่าแซ่บแค่ไหน
เพราะเรื่องนี้ดาราเยอะมาก
จริงคิดว่า magnet สำคัญเลยของเรื่องนี้ก็คือ ผู้ใหญ่หลายๆท่านนะคะแล้วก็รุ่นใหญ่ที่มีความสามารถที่มาเล่นเลยคิดว่ามันจะแบบแล้วยังมีรุ่น gen เด็กที่มาเจอกันมันจะเป็นเรื่องอะไรที่แบบว่าตั้งแต่เด็กจนผู้ใหญ่ดูได้หมดเลยอะไรเงี้ยแล้วมันจะเห็นเรื่องราวของชีวิตของสองตระกูลที่คิดว่ามันอิงจากเรื่องจริงแต่ไม่รู้นะตระกูลไหนแต่ว่ามันน่าจะมีเรื่องราวแบบนี้อยู่ในสังคมไทยเราอะไรเงี้ยค่ะ ใช่
ฝากละครหน่อย
ฝากละครด้วยนะคะสำหรับทายาทหมายเลข1นะคะบอกเลยว่าเข้มข้นคือนักแสดงก็โหทุกคนมีความสามารถมากมีประสบการณ์ที่สูงมากๆอยากให้ลองติดตามนะคะก็น่าจะได้ดูกันปีหน้าเดี๋ยวรอเปิดกล้องก่อนเนาะกินเชื่อว่าออกมาดีแน่นอนก็ฝากติดตามด้วยนะคะทายาทหมายเลข1ค่ะทางช่องวันค่ะ ขอบคุณค่ะ